สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ระหว่างการชั่งใจว่าจะตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ดีหรือไม่เกาะติดรายการวันนี้ให้ดีๆนะครับมีข้อมูลมาให้อย่างครบถ้วนแน่นอนเพราะวันนี้รายการของเราจะพาไปเจาะลึกมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่ 2 หรือมาตรการ EV 3.5 กันนะครับเริ่มต้นจากมุมที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคอย่างพวกเราโดยตรงกันก่อนนะครับนั่นก็คือการให้เงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าครับสำหรับการใช้งานสำหรับการซื้อที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 4 ปีต่อจากนี้ไปคือจากปี 67 ไปถึงปี 70 นะครับโดยมาตรการ EV 3.5 นั้นจะให้เงินอุดหนุนครับกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทแบตเตอรี่ตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับโดยปีที่ 1 ก็คือปีนี้นี่แหละครับ 2567 จะให้เงินอุดหนุนมากถึง 100,000 บาทต่อคันจากนั้นปีที่ 2 คือปีหน้าเงินอุดหนุนจะลดลงนะครับเหลืออยู่ 75,000 บาทต่อคันปีที่ 3 กับปีที่ 4 จะเหลืออยู่ 50,000 บาทต่อคันครับแต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงเงินอุดหนุนก็จะลดลงมานะครับปีแรกจะอยู่ที่ 50,000 บาทปีที่ 2 35,000 บาทปีที่ 3 กับ 4 อยู่ที่ปีละ 25,000 บาทต่อคันครับ นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับยังมีเรื่องของรถกระบะไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ก็จะได้เงินอุดหนุนเช่นเดียวกันโดยรถกระบะไฟฟ้าก่อนนะครับราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทแบตเตอรี่ตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้วก็ผลิตในประเทศได้เงินอุดหนุนจะอยู่ที่ 100,000 บาทต่อคันตลอดระยะเวลา 4 ปีเลยนะครับส่วนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าบ้างครับราคาไม่เกิน 150,000 บาทแบตเตอรี่ตั้งแต่ 3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับได้เงินอุดหนุนอยู่ที่ 10,000 บาทต่อคันตลอดระยะเวลา 4 ปีเฉพาะที่ผลิตในประเทศเท่านั้นครับทีนี้พาไปดูกันต่อนะครับว่าแล้วมาตรการ EV3 ที่ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 1 ปีนั้นมีผลตอบรับเป็นอย่างไรแน่นอนนะครับว่ายอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละประเภทนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญตลอดปี 2566 ที่ผ่านมานะครับบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่เป็นตัวเลขจนถึงณเดือนพฤศจิกายน 66 นะครับตัวเลขของเดือนธันวาคม 66 กำลังรอดูกันอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูเป็นรายเดือนเดือนพฤศจิกายน 66 เดือนเดียวมียอดการจดทะเบียนใหม่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงนะครับ BEV เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% เลยอยู่ที่ 11,000 คันเพิ่มขึ้นมาเกือบ 300% หรือว่า 3 เท่าเลยนะครับโดยแบ่งเป็นรถยนต์นั่งเนี่ย 8,900 คันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 6 เท่าครับเป็นรถยนต์ 3 ล้อรับจ้าง 93 คันเพิ่มขึ้นมา100 กว่าเปอร์เซ็นต์เกินเท่าตัวเหมือนกันรถกระบะรถแวน 36 คันเพิ่มขึ้นมา 600% ครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 2,100 คันเพิ่มขึ้นมา 67% และถ้าไปดูภาพรวมตั้งแต่มกราคมจนถึงพฤศจิกายน 66 สำหรับรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% ที่มีการจำหน่ายนั้นอยู่ที่ 89,000 คันเพิ่มขึ้นมาถึง 391% เกิน 3 เท่าตัวเกือบจะ 4 เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่ 1 มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคชาวไทยจริงๆแล้วทีนี้พอเข้าสู่ระยะที่ 2 ซึ่งบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 67 แนวโน้มและรายละเอียดของมาตรการ EV 3.5 เป็นอย่างไรพักสักครู่ค้นหาคำตอบกันต่อช่วงหน้านะครับ กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับอธิบดีกรมสรรพสามิตดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศท่านอธิบดีสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณมนต์ครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
เริ่มต้นอยากจะให้ปูพื้นก่อนนะครับว่าตกลงแล้วมาตรการ EV 3.5 คืออะไรและมีความแตกต่างอย่างไรกับมาตรการ EV 3 ครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับมาตรการ EV 3.5 คือมาตรการที่ทางรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องการให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นศูนย์กลางในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคนะครับจริงๆประเทศไทยเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนในการผลิตยานยนต์อยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยทุกค่ายรถยนต์ที่เราได้ยินได้ข่าวกันนะครับว่าทุกคนจะเลิกการผลิตรถยนต์ที่เป็นรถน้ำมันที่เรียกว่าระบบสันดาปเนี่ยมาใช้ EV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราต้องสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับเลยมีมาตรการ EV 3.5 ออกมาซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องนะครับจากมาตรการ EV 3 นะครับแล้วนอกจากเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องการส่งเสริมพลังงานสะอาดด้วยเพราะว่า รถยนต์เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งกรมสรรพสามิตเราเนี่ยตอนนี้เราเป็นกรม ESG พยายามสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
รถ EV เนี่ยเป็นได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นรถที่พลังสะอาดกว่ารถยนต์ที่เป็นระบบสันดาปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตรงกับมาตรการของรัฐบาลที่พยายามสนับสนุนเรื่องการ ลดก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราสัญญากับประชาคมโลกไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดประสงค์2อันนะครับคราวนี้มาตรการ
ครับ
EV 3.5 เนี่ยมันต่างกับ 3.0 ยังไงต้องเล่าให้ฟังถึงกลไกของมาตรการก่อนนะครับว่าเพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับเรารัฐบาลก็ได้โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพยายามที่จะให้แรงจูงใจนะครับแรงจูงใจที่1ก็คือภาษีสรรพสามิตนะครับ
ครับ
อย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าภาษีสรรพสามิตเนี่ยถ้าเป็นรถยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV เนี่ยเราลดจาก 8% เหลือ 2% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้มีแรงจูงใจให้เกิด ประชาชนเนี่ยได้รถยนต์คุณภาพที่ถูกลงนะครับแล้วก็สนับสนุนการผลิตในประเทศด้วยนะครับอันที่2ก็คือเป็นเรื่องของในเรื่องของเงินอุดหนุนนะครับ
อืม ครับ
มาตรการ EV 3.5 เนี่ยเรายังคงให้เงินอุดหนุนต่อเนื่องจาก มาตรการ EV 3.0 นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่ารถ EV ตอนนี้เนี่ยนะครับในมาตรการ EV 3.5 เนี่ยเราให้แรงจูงใจเป็นเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับถ้าในปี 67 เนี่ยนะครับเราถ้ารถยนต์ต่ำกว่า2ล้านบาทเนี่ยเราให้เงินอุดหนุน 100,000 บาทต่อคันนะครับซึ่งแต่ในปีที่2นะครับปี
ครับ
68 เนี่ยเราให้เงินอุดหนุน 75,000 บาทและปีที่3ปีที่4เนี่ยคือ 50,000 บาทนะครับปี 69 กับปี 70 คือเงินอุดหนุนมันจะค่อยๆลดลงเพราะว่าเราต้องดูฐานะการคลังด้วยนะครับแล้วก็เพื่อให้
อืม
ต้องบอกว่าเพื่อให้เกิด ช่วงนี้มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ต่อเนื่องมาจากมาตรการ EV 3.0 นะครับ
ครับ
ตอน EV 3.0 เนี่ยรถยนต์ต่ำกว่า2ล้านบาทเนี่ยเราให้ถึง 150,000 บาทนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ารัฐบาลยังคง ขับเคลื่อนมาตรการยานยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเรายังคงให้เงินอุดหนุนยังลดอัตราภาษีสรรพสามิตด้วยนะครับอันนี้ก็คือสำหรับรถยนต์นั่งนะครับ
ครับ
ที่ต่ำกว่า2ล้านบาทนะครับซึ่งประชาชนจะเข้าถึงได้นะครับแต่เรายังมีรถยนต์กระบะอีกนะครับเพราะกระบะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยแล้วเราถือว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
รถกระบะเนี่ยต้องเรียนว่าในปีมาตรการ EV 3.5 เนี่ยก็ยังให้เงินอุดหนุนนะครับรถกระบะเนี่ยให้ 100,000 บาทเฉพาะส่วนที่ผลิตในประเทศนะครับ อันนี้ต้องสำหรับรถกระบะที่ราคาไม่เกิน2ล้านบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ได้เงินอุดหนุนด้วยนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นตัวที่สำคัญมากแล้วก็รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอีกเช่นกันนะครับก็
ครับ
ที่จักรยานยนต์ที่ไม่เกิน 150,000 บาทเนี่ยนะครับ 150,000 บาทเนี่ยนะครับเราให้เงินอุดหนุนเนี่ยอีก 10,000 บาทนะครับในปี 67 68 69 70เลยนะครับ
ครับ อืม
เฉพาะที่ผลิตในประเทศเพื่อให้ราคารถยนต์เนี่ยมันถูกลงนะครับสามารถแข่งขันได้กับรถ ต้องรอว่ารถระบบสันดาปที่ใช้น้ำมันนะครับก็จะเห็นนะครับตอนนี้ยอดถ้าใครไปเดินมอเตอร์โชว์จะเห็นเลยว่า
โอ้โห
รถ EV เนี่ยบูมมากนะครับ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นขอถามในมุมของผู้บริโภคก่อนนะฮะ
ก็ ครับ
มุมของผู้บริโภคแสดงว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจะซื้อรถยนต์ EV สำหรับรองรับมาตรการ EV 3.5 ก็น่าจะเป็นปีนี้เลยเพราะว่าเงินอุดหนุนมากที่สุดแบบนั้นถูกไหมครับ
ครับในมาตรการ EV 3.5 เราใช่ครับมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับครับ
อ๋อทีนี้เองด้วยการตั้งงบประมาณเนี่ยมีข้อจำกัดไหมว่าใครมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังงบประมาณอาจจะพอหรือเปล่าในการได้รับเงินอุดหนุน 100,000 บาทเป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้งบประมาณที่เราขอวงเงินไว้จากคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเราขอเป็นวงเงินทั้ง4ปีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าทั้ง4ปีเนี่ยเราใช้งบประมาณตั้งอยู่ที่ประมาณ 34,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
คิดว่ายังเพียงพอครับ ครับ
เพียงพอในที่นี้หมายความว่าถ้าเกิดบางคนอาจจะรอสักปีที่3ปีที่4แต่ว่าตัดสินใจเร็วขึ้นมาเป็นปีนี้เลยก็จะดึงมาใช้ก่อนได้ใช่ไหมครับ
เพียงพอที่จะ ใน ใช่ครับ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 
เพราะฉะนั้น
เพราะเราขอเป็นงบประมาณ เป็นวงเงินไว้นะครับเป็นงบในระยะ4ปีนะครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูในช่วงของมาตรการ EV 3 บ้างเนี่ยนะครับผลตอบรับที่ให้เงินอุดหนุนเช่นเดียวกันเยอะขนาดไหนแล้วเกินความคาดหมายของเราไหมครับ
โอ้ต้องเรียนว่าจริงๆก็เยอะมากนะครับถือว่างบ ของงบประมาณ EV 3.0 เนี่ยนะครับ จริงๆต้องเรียนว่าเป็นที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
ครับ
ต้องเรียนว่ายอดจำหน่ายรถยนต์นะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับอันนี้อย่างข้อมูลเดือนสุดท้ายเนี่ย
อืม
กำลังรอข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่าแค่11เดือนเนี่ยนะครับมียอดจดทะเบียนรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ EV เนี่ยถึงประมาณ 67,000 คัน
อืม
นะครับคิดเป็น ยอดการ จำหน่ายรถยนต์ในประเทศเนี่ยนะครับเกือบ 10% นะครับถือว่าเร็วมากนะครับจากปีก่อนหน้าแค่ 1.5% ปีที่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันขึ้นมาเร็วมากเกือบ
ครับ
10% แล้วครับก็อันนี้ก็สะท้อนในสภาพที่เราเห็นนะครับงานมอเตอร์โชว์หรือตามท้องถนนก็จะเห็นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นก็ถือว่าเป็นที่ต้องการมากนะครับครับ
ครับ ครับแต่ว่าเอาล่ะทีนี้เองเราก็มีหนึ่งในเป้าหมายสำคัญก็คือต้องการจะเพิ่มการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศให้ได้มากขึ้นด้วยทีนี้ในมิติของผู้ประกอบการโรงงานตลอดจนค่ารถยนต์บ้างกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันกระตุ้น การซื้อรถ EV แล้วเนี่ยแต่หัวใจสำคัญคือเราต้องการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศคือเป็นฐานการผลิตเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยนะครับในมาตรการ
อืม
EV 3.5 เราเนี่ยนะครับก็คือคนที่เรา ให้เงินอุดหนุนไปนะครับเราให้เงินอุดหนุนไปถึงผู้บริโภคนะครับแต่เราให้ผ่านผู้ประกอบการแต่เขามีเงื่อนไขครับว่าเขาจะต้องผลิตรถชดเชยที่เป็นรถที่ผลิตในประเทศสมมุตินะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
รถที่ผลิตชดเชยเนี่ยในปี นำเข้ามาในปี 2567 นี้นะครับสมมุติได้รับเงินอุดหนุนไป 100,000 บาทนะครับ เขาจะต้องผลิตชุดชดเชยนะครับ2 คัน ในปี 2569นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาอาจจะเอารถยนต์
อืม ครับ
EV มาขายในเมืองไทยให้ประชาชนซื้อแล้วก็เราก็ให้เงินอุดหนุน 100,000 บาทนะครับแล้วก็อัตราภาษีสัมปทานมิตรเหลือ 2% เขาได้แรงจูงใจไปแล้วคนไทยก็ได้ซื้อรถที่ถูกลงแต่เงื่อนไขที่ผู้ผลิตจะต้องทำตามก็คือว่าในปี 2569 เนี่ยเขาต้องผลิตรถชดเชยที่ผลิตในประเทศ ถึง 2 คันขายไป1คันก็ต้องผลิต2คัน
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือจะทำให้เกิดฐานการผลิตในประเทศ แต่ถ้าเขาผลิตช้านะครับสมมติว่าปี 69 เขาบอกโอ๊ยเขายังตั้งโรงงานไม่ทัน เขาขอไป 70 ก็ได้แต่ปี 70 ต้องผลิต3คันเช่นขายไป1คันในปี 2517 นี้เขาต้องผลิตรถยนต์ชดเชย เป็น3คันเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ อืมครับซึ่ง
ตรงนี้ครับเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ ผมกล่าวถึงในตอนแรกว่าเป็นการสร้างฐานการผลิตในประเทศนะครับซึ่งเราต้องการรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งการผลิตชดเชยของเขาจะเป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศหรือว่าการส่งออกก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องเลยครับเพราะเราต้องการให้เป็นฐานการผลิตอย่างปัจจุบันนี้นะครับต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ยในช่วง10ปี20ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับส่งออกด้วยขายในประเทศด้วยคือประเทศไทยเราต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยแหละครับที่เราเป็นฐานการผลิตรถยนต์รถสันดาปรถน้ำมันเนี่ยนะครับ
อืม
เราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเป็น
ครับ
top 10 ของโลกนะครับ top เป็นอันดับ1ใน10ของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปครับคนไปใช้รถผลิตรถไฟฟ้ามากขึ้นคำนึงถึงการปัญหาโลกร้อนต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยการที่เรารักษาขีดความสามารถแข่งขันคือให้เขายังอยู่ในประเทศไทยและเขาก็มีการสร้างฐานการผลิตผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ต้องเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มาเซ็น ต้องเรียกว่ามาเซ็น MOU กับสัมปทานมิตรเนี่ยนะครับ
ครับ
มารับสิทธิประโยชน์ทางภาษีรับเงินอุดหนุนไปเนี่ยเขาต้องมี MOU มาเซ็นกับเรานะครับที่เขาตอนนี้มีทั้งหมดแล้ว20รายนะครับ
ครับ
ต้องถือว่าค่ายรถยนต์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะค่ายจีนค่ายยุโรปนะครับ ค่ายญี่ปุ่นก็มากันเกือบหมดแล้วล่ะครับครับ
อ๋อ
ก็
ค่ายรถยนต์ที่เข้ามาเซ็น MOU กับทางกรมเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมฮะ
ต้องมาผลิต ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็มีค่ายรถยนต์ใหม่ๆมาเยอะเหมือนกันครับครับ
อ๋อนั่นแสดงว่ามาตรการตอบโจทย์เขาจริงๆสำหรับมาตรการที่ออกมาระลอกนี้แล้วก็ทำให้ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยต้องรีบตัดสินใจมาลงนามกับทางกรมด่วนเลยนะครับ
ใช่ครับครับก็ตอนนี้ก็มี20รายแล้วครับในข้อมูลล่าสุดที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังมีค่ายใหม่ๆที่ยังสนใจมาเข้ามาตรการ
ครับ
EV 3.5 เพิ่มเติมที่มาขอรายละเอียดนะครับครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่ายังมีค่ายที่เขาสนใจและอยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดประมาณกี่ค่ายครับ
ก็มีต้องบอกว่าค่ายที่จะเข้า EV 3.5 ก็คือก็20ค่ายเดิมเนี่ยก็สนใจมาทำต่อนะครับแล้วก็บวกอีก 2-3 เจ้านะครับครับอันนี้อาจจะต้องขออนุญาต
ครับ
ยังอาจจะยังบอกไม่ได้เพราะว่าน่าจะเป็นความลับของทางธุรกิจ
อยู่ระหว่างการเจรจาครับ
ครับครับเรามีความลับของทางธุรกิจเขาด้วยครับครับ
ทีนี้เองมีโอกาสไหมอธิบดีฮะเพราะว่าณขณะนี้เองเข้าใจว่าหลายๆโรงงานเนี่ยก็มีการสร้างโรงงานหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนประกอบสำคัญในเมืองไทยไปพอสมควรแล้วที่เขาจะมีการผลิตเพื่อการชดเชยอาจจะไวกว่าปี
แต่สนใจมากขึ้น ใช่ครับ
69 ก็ได้ครับ
ใช่ครับอย่างตอนนี้ข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยนะครับก็ประมาณคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ยประมาณเงินลงทุนนะครับเรื่องรถยนต์นะครับประมาณ
อืม
67,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
ครับก็ถือว่า เป็นเงินลงทุนขนาดใหญ่ต้องขอบคุณทาง BOI ด้วยนะครับสำนักงานส่งเสริมการลงทุนซึ่งเป็นคนที่เชิญชวนนักลงทุนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเขาได้สิทธิประโยชน์ทาง BOI ด้วยนะครับ เพิ่มเติมจากสิ่งที่ได้จากกรมสรรพสามิตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นฐานการผลิตที่สำคัญนะครับและยังมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับพวกแบตเตอรี่มอเตอร์ต่างๆที่ต้องใช้ยานยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ครับเพราะโลกมันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปตอนนี้เราก็จะเห็นเรื่อง AI เรื่องอะไรทั้งหลายเราก็ต้องดึงฐานการผลิตตรงนี้เข้ามาในประเทศนะครับ
ครับทีนี้ผมขอเชื่อมโยงสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกได้ไปเยือนญี่ปุ่นมาด้วยแล้วก็รับปากกับทางการญี่ปุ่นไปว่าเดี๋ยวเราจะช่วยเขาในการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปมาสู่เครื่องยนต์ EV ด้วยตรงส่วนนี้เองทางกรมทางกระทรวงการคลังมีส่วนช่วยทำให้ผู้ประกอบการญี่ปุ่นในการปรับตัวมาสู่ยานยนต์ EV ยังไงบ้างครับ
ครับก็มีครับต้องเรียนอย่างนี้ครับก็ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็บอกว่าค่ายญี่ปุ่นเขาก็สนใจมากหลายค่ายก็ เราอาจจะเห็นการปรับตัวที่ อาจจะช้าแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นค่ายรถยนต์ผลิตรถสันดาปที่สำคัญในเมืองไทยท่านนายกให้ความสำคัญนะครับแล้วก็อยากมาช่วยดูแลในเรื่องการเปลี่ยนผ่านของเขาให้เร็วขึ้นนะครับให้มาเป็นฐานการผลิตในประเทศสิ่งที่ตอนนี้ที่เราดูอยู่ก็คือในเรื่องของมาตรการภาษีสรรพสามิตนะครับซึ่งตอนนี้เราก็
ครับ
มีแรงจูงใจครับเพื่อที่จะให้ การ ผลิตรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้าหรือพลังงานสะอาดนะครับเช่นรถ ก่อนจะไปถึงรถ EV เนี่ยมันก็จะมีรถที่เรียกว่า EV ที่เรารถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีหลายประเภทคือ plug in ก็คือที่เราเสียบปลั๊กกันนะครับที่เราเห็นกันอยู่และก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมันก็จะมีรถยนต์ที่ใช้ไฮบริดที่เราเห็นภาพกันเนี่ยคือใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้าตรงนี้เราก็สามารถใช้เรื่องกลไกภาษีเนี่ยครับที่มาสนับสนุนให้เขาสามารถเปลี่ยนผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างต้องเรียนอย่างนี้ว่าอย่างรถ
อืม
EV ของเราตอนนี้เราให้อัตราอยู่ที่ 2% ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างรถ ต้องบอกว่ารถไฮบริดเนี่ยตอนนี้ก็ที่ได้ BOI ด้วยก็ประมาณ 4% นะครับแต่เรา
อืม
ค่อยๆให้เขาขับเคลื่อนมาอย่างรถ EV มากขึ้นนะครับเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีมาตรการ BOI ซึ่ง ก็ทาง BOI ก็ได้ช่วย คุยกับทางญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหลักสำคัญที่จะช่วยให้ เขาสามารถเปลี่ยนผ่านมาสู่รถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้นครับ
ครับมีคุณผู้ชมสอบถามมาครับท่านอธิบดีครับในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ณขณะนี้เอาละเราเริ่มต้นมาตรการ EV 3.5 ไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นทางกรมเนี่ยมีการขยายเวลาการจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าจากสิ้นเดือนธันวาคม 66 มาเป็นสิ้นเดือนมกราคม 67 แทนในการจดทะเบียนเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้เกี่ยวข้องกับใครบ้างโดยเฉพาะคนที่ซื้อรถช่วงนี้หรือเป็นยังไงครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางผู้ประกอบการเรียกร้องครับคือช่วงปลายปีตามเงื่อนไขเดิมเนี่ยนะครับเขาต้องขายรถยนต์และจดทะเบียนให้เสร็จภายใน 31 ธันวาคม ของปี 2566 ที่ผ่านมาแต่อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับงานมอเตอร์โชว์มันขายในช่วงปลายปีเขาก็บอกว่าเขากลัวจดทะเบียนไม่ทัน
อ๋อ
เราก็เลยโอเคเพื่อให้อำนวยความสะดวกนะครับก็คุณต้องขายรถยนต์ให้ได้ภายใน 31 ธันวาคมแต่คุณก็สามารถมาจดทะเบียนให้ทันภายใน 31 มกราคมได้นะครับคือตามเกณฑ์กรมการขนส่งทางบกเนี่ย รถเนี่ยต้องจดทะเบียนภายใน 1 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับคุณขายรถยนต์ในมอเตอร์โชว์เสร็จก็หรือขายภายใน 31 ธันวาเนี่ยแต่คุณยังมีเวลามาจดทะเบียนให้ทันภายใน 31 มกราคมนะครับคุณก็ยังคงได้รับสิทธิ์ ตามมาตรการ EV 3.0 ได้นะครับ
ครับเผื่อท่านไหนยังส่งมอบไม่ทันก็มีเวลาส่งมอบได้อีกจนถึงสิ้นเดือนมกราเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมไปจดทะเบียนครับครับ
ครับ สุดท้ายนี้ครับจากมาตรการ EV 3.5 ทางกรมสรรพสามิตคาดหวังเอาไว้ว่าน่าจะก่อให้เกิดการขายน่าจะก่อให้เกิดการผลิตรถยนต์ EV ในช่วงเวลาของมาตรการขนาดไหนบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย รถยนต์ EV ต้องเรียนว่าเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยยอดขายของเราเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ที่
ครับ
10% ประมาณนะครับ 10% ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดเป็นรถไฟฟ้ารถ EV เนี่ยประมาณ 10% เราตามเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยนะครับเราคิดว่าจะขึ้นไปถึง 30% อีก 10 ปีข้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่จะช่วยทำให้
ครับ
เรื่องรถ EV เนี่ยเราเร่งมากขึ้นผมเชื่อว่า ในตอนนี้นะครับข้อมูลตอนนี้ 67,000 คันข้อมูลมกราคมถึงพฤศจิกายนในปีหน้าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะขึ้นเป็นหลักแสนคันนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะทั้งปีเนี่ยยอดขายจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยคือเราเรียกว่า
อืม
30/30 คือปี 2030 นะครับ
ครับ
เราจะมียอดขายกับยอดผลิตรถยนต์ EV อยู่ที่ประมาณ 30% ของรถยนต์ทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่า
อืม
30 at 30 นะครับเราจะมียอดขายรถยนต์ EV ยอดผลิตรถยนต์ EV ประมาณ 30% นะครับตอนนี้ยอดขายมันประมาณ 10% ละนะครับ
ครับ
คิดว่าน่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้นนะครับ
ครับดูแนวโน้มถึงแน่นอนอาจจะถึงก่อนซะด้วยซ้ำนะฮะวันนี้ขอ
ครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นโยบายของรัฐบาลนะครับที่พยายามท่านนายกก็พยายามชัดเจนในเรื่องนี้ที่จะสนับสนุนให้ มาตรการรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นการสร้างขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศนะครับแล้วก็ช่วยในการลดโลกร้อนด้วยนะครับก็คือพลังงานรถยนต์
ครับ
EV มันสะอาดกว่า
ครับ
ในเรื่องพลังงานที่มาจากน้ำมันครับ
ชัดเจนมากๆเลยครับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีเอกนิติมากนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ย้ำนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการซื้อรถยนต์ EV ถ้าฟังจากมาตรการ EV 3.5 ก็หมายความว่าปีนี้เนี่ยแหละครับ 2567 เป็นช่วงเวลาที่มีการอุดหนุนมากที่สุดแล้วจากนั้นการอุดหนุนจะค่อยๆลดลงนะครับโดยปีนี้อุดหนุนสำหรับรถยนต์เนี่ยที่ราคาไม่เกิน2ล้านบาทจะอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะครับหมดเวลาคนชนข่าวในวันนี้แล้วครับวันนี้ผมโมไนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ